ถ่ายที่สิงคโปร์ใบเฟิร์นพูดไปแล้วใบเฟิร์นบอกว่าฝากมาถามเจษบ้าง
อยู่ เออให้เจษตอบ
เขาไม่พูดอะไรแทนผมเลยเหรอครับคนนั้นนะ
ไม่เลย
เขาบอกว่าของใครของมัน
เพราะมันปรับต่างคนต่างจ่ายไง
จริงๆจริงๆวันนั้นน่ะตอนเช้าอ่ะเขาโทรมา
ว่า
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเห็นหรือยังผมก็บอกว่าเห็นแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะถามนะเอาไงดีผมก็บอกว่างั้นก็
เออ
ตอบไปเลยแล้วก็บอกว่าให้ไปถามเจษ
อ๋อ
ผมบอกให้เขาตอบอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วผมบอกว่าถ้าเขามาถามถ้าพี่ๆมาถามผมอ่ะผมก็จะบอกว่าให้ไปถามใบ
ถามไปแล้ว
เออ เตรียมกันไว้
ไม่เป็นไรใบตอบแล้ว
ถามไปแล้ว
ไปตอบแล้วไง
อ้าว
ก็มาถามเจษ
ใบก็เลยบอกว่าให้มาถามเจษไง
เราตอบทีหลังเรา
ต้องตอบ
ครับ
เพราะว่าใบบอกว่าไปถามพี่ป้อนนะพี่ป้อนบอกเออตอบไปเถอะวะ
อ่ะมา
เออ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับอันนี้
ก็ใช่ครับก็นั่นแหละครับเรื่องนั้นใช่แต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่าเรื่องมันชื่อแรงเงาเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นเรื่องนั้นแหละครับ
confirm อ๋อ
ละครในตำนานไงพอเป็นเรานานในยุคนี้มันยังไง
ละครในตำนานครับ
อืม
ใช่ก็ดีใจครับก็เป็นละครเรื่องหนึ่งที่ดังแล้วก็เราตอนนั้นเราก็ดู เราก็ทันทั้งสองภาคเลยครับเอาจริง
อืม
โอ้ย
ผมว่าพี่ๆก็น่าจะทันนะครับ
เจ๊
ไม่พี่เพิ่งมาดูเวอร์ชันใบเฟิร์นครั้งแรกพี่เลยตื่นเต้น
มันเป็นรีเมค
จริงเหรอ
เธอยังไม่ได้เล่นเลย
เนี่ยรอลุ้นเลยไม่เคยดูมาก่อน
เจ๊ก็เป็นเวอร์ชันมันเป็นรีเมคด้วยเรา
ครับ
ยังไงล่ะครับเพราะเราก็เคยดูติดตามเวอร์ชันเก่ามาก่อน
จริงๆเราก็ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยเหมือนรีเมคทุกๆเรื่องเลยครับ
อืม
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆก็ต้องรอon ออกมาทีเดียวใช่ผมก็ยังไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้น
วิกฤตคนนี้จะอบอุ่นแค่
คือ
ตีความว่ายังไงตีความวิกฤตในเวอร์ชันนี้ไว้ยังไง
ไหน
ก็เราก็อยากจะทำให้ต่างจากเวอร์ชันที่แล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องดูตาม character คนอื่นๆด้วยแล้วก็ดูตามบทด้วยครับ ใช่
เกรี้ยวกราดเลยไม่ต้องอบอุ่น
ได้ไหม เป็นเราเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
เกี่ยวกาดเหรอ
แต่เมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้สัมภาษณ์ข้างนอกเมื่อกี้เราอยากเป็นมูนิน
ใช่
ทำไมยังไงอ่ะเจ
ทำไม อย่าเป็นมุนิมุตาเหรอ
เดี๋ยวนะมูนินคือคน
เขาเป็นแฝดไง
คุณนี่คือพี่
คนที่กลับมา
มุตาเออ
ที่กลับมาใช่ไหม มันก็ท้าทายไงพี่ มันเป็นทั้งแฝดแล้วเป็นทั้งแบบ
ตัวไรละตัวแบบว่าแก้แค้นตัวแก้แค้น
เออ ใช่
อันนี้คือจะพลิกบทบาทพลิกบทเขาไปเลยนะอันเนี้ย
ใช่ว่าจะซื้อมาเล่นเอง
ละครแนวตั้งละครแนวตั้งเป็นละครแนวตั้ง
เจ้าของบทละครโปรดแล้วไง
และสรุปคือวิกฤตรับบทโดยใบเฟิร์น
ครับ วิกฤตรับบทโดยใบเฟิร์น
เออมุตารับบทโดยเจ
มุนินโดยเจษพิพัฒน์
แล้วก็เป็นมุนินมุตา
ใช่แล้วผมเป็น
โอ้
ไม่ผมมาเป็นมุนินแต่ใบเฟิร์นเป็นวิกฤตแล้วก็มุตา
ก็คืออย่าไว้ใจช่องวัน
บอกแล้วพี่รีเมคเขาทำใหม่ rearrange ไม่ใช่รีเมค
ไม่หรือเราจะควบนพนภามาด้วยเลย
นพนภาด้วยเลย
แป๊บนึงเล่นกันสองคนทั้งเรื่องเลยนะ
อ๋อ
ก็นกด้วย
ไม่แบ่งใครเลยเนาะ
งบมันน้อยอยู่เลย
มาเจษกดดันไหมด้วยความที่มันรีเมคหลายคนรู้สึกบอกว่ามันมีความคาดหวังกับเวอร์ชันเก่าแล้วพอมาเป็นเวอร์ชันที่มันแบบ
ใช่
อืม
มันดีมาหมดเลยในทั้งสองอัน
ก็กดดันครับพูดตามตรงมันก็กดดันแล้วก็เราก็พยายามทั้งทีมด้วยอ่ะพยายามจะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันตามยุคสมัยที่สุดอะไรเงี้ยให้คนไม่แบบมันเหมือนเดิมหรือว่าคนไม่แบบเอ้ยละครไทยก็เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันแบบ modern แล้วก็แตกต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านมาแล้วก็ตามยุคสมัยด้วยส่วนเรื่อง character ของวิกิต ผมก็ต้องไปดูอีกทีว่าแบบบทจะออกมายังไงเพราะว่าตอนนี้สคริปต์เขายังไม่ได้เรียบร้อยดีขนาดนั้นครับ
มันจะเริ่มกระบวนการเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ฮะ
จริงๆทางทีมเขาเริ่มกันแล้วครับ
ในส่วนของเราต้องแบบถ่ายทำอะไร
คือ ในส่วนของเราอ่ะผมได้เห็นเรื่องย่อ
อืม
แล้วก็ผมได้ฟังเรื่อง คร่าวๆจากคุณมุนินนั่นแหละครับ
อืม อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้างไหมร่วมงานกับคุณใบเฟิร์นมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ใช่
อืม
เพราะเกียรติศัพท์เขาก็แบบเขาได้รางวัลการันตีหลายสาขา
เขาเป็นเจ้าแม่แบบดราม่า acting ต่าง
อ่า
ใบเฟิร์นอีกครั้งสำหรับเรา
โอ้ยตื่นเต้นครับ ครับผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ร่วมงานกับคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเลยครับ
เอ
เราเคยเล่น
อ
เคยเล่นด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ด้วยกันมาแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ให้เกียรติเรื่องที่ผ่านมาด้วย
ๆ คุณใบเฟิร์นเลยนะ
คุณเลยเนาะ
คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
เพราะตอนนั้นคือพอเล่นด้วยกันก็มีกระแส จีบกันคู่
อุ้ยจริงเห
อ่
จิ้นแฟ
รอ
า
นๆ
จีบกัน
พายเรือเหรอ
เอ
ใช่
พอกลับมาทุกคนก็เลยแบบเอ๊ะ
เออ
อ่า
มันจะกลายเป็นการตอกย้ำยิ่งปลุกกระแสนี้ขึ้นมาใหม่ไหม
ตอนนั้น ผมกับใบเฟิร์นช่วยกันคว่ำเรือไปแล้ว <laughs> ไม่แต่ว่าตาม character คือคนชอบเราก็ดีใจครับคือ
เออ
ถ้าตามในฐานะนักแสดงเขาก็มองว่าแบบเออเคมีมันเข้ากันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนก็น่าจะอินได้ไม่ยากน่าจะเชียร์กันครับ
แล้วรอบนี้จะพายเรือเองไหม
กลับมาคราวนี้มันอบอุ่นกว่าเดิมไหม
ก็น่าจะกว่าเดิมครับเพราะว่ามนตา5ตอนก็ตายแล้วครับ
อืม
ใช่แต่อันนี้น่าจะอยู่ยาวๆ
ไม่ตายใช่ไหมเพราะเราเล่นเรื่องไหนเราก็ตายนะ
เออ
ขออยู่สักเรื่องสองเรื่องนะพี่นะ
อ๋อเหรอ
เขาหยุดจบนะ
ขอไม่รู้เหมือนกันนะสิ
เออ
แต่ถ้าเรือลำนี้มันจะแล่นอีกทีถ้าละครมันเริ่มอย่างเงี้ยมันได้ไหม
อืม
ครับเดี๋ยวติดหางเสือข้างหลังเลย
อ่า
ว่าแรกฉิวเลย
เป็นแบบเป็นเรือเครื่องเลยเหรอ
ใช่เป็นเรือ
แล้วใครเป็นกัปตัน
เออ
เครื่องเลย
คนโสดเจอ
ล่ะจ๊ะ
กัปตันเหรอน่าจะเป็นยาย
กัน
อ่ะแล้วตอน
อ๋อเยอะ
แล้วเดี๋ยวคว่ำแต่หัวเรือเลย
ยายเฟิร์นเหรอ
<laughs> ยาย
ไม่แล้วอย่างนี้มันพอนี้เสร็จปุ๊บมันจะแบบ ทำให้คนเขาอยากให้เราคบกันจริงมากขึ้นไหมเพราะบางคนโสดคนโสดอ่ะ
เพื่อนใบเฟิร์น
คนโสดคนโสดมันเจอกันว่ะเจ
โสดทั้งคู่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยโสดทั้งคู่เลย
ไม่ตอนนั้นผมกับใบ
เออ
ก็มองมันเป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแฟนๆเขาเชียร์กันมากกว่าครับ
เออ
แต่ตอนนี้โตทั้งคู่แล้วไงโตแล้วไง
แล้วตอนนี้เจโสดปะ
ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ย
ไม่แล้วตอนนี้โสดทั้งคู่ปะ
โสดไหม
ผมไม่รู้เขาเหมือนกันครับ
ไม่เราโสดปะ
เจดอะเจดโสดปะ
เราก็โสดครับ
เออใบก็โสดอะดิ
ทำไมมันตอบยากจังคำว่าโสด
เออ
คือหลังๆพี่ๆเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกที
ไม่ทำไมมีคิดอะตอนเราตอบว่าโสดทำไมมีคิดนิดนึงคืออะไร
ก็มันก็มีคนคุยแต่ว่าไม่ได้แบบว่า ก็ยังโสดอยู่
เออเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้
ใช่ครับ ฮะ นี่หมายถึงใครครับเนี่ย
ไม่คนที่คุยนี่คุยนานหรือยังอะคะ
ก็ 2-3 วันครับ
อ๋อ
ฮะ
น้อยเนาะ
เดี๋ยว
เธอเพิ่งเจอเมื่อกี้เหรอ
ใช่เหรอคุยมาอ่ะ
ทำไมอะคือไปเจอได้
ว่า
ก็ไม่น่าอะไรแล้วแหละ
ยังไงอะ
พี่เอาอะไรจากผมผมพูดไปเรื่อย
เอออาจารย์สรุปว่า
ก็เห็นตอนนั้นบอกว่าหาเวลาไม่ได้อะไร
ไม่แต่จริงๆมันก็อยู่ตั้งแต่มุ้งมิ้นเมื่อกี้แล้วด้วยอันเนี้ย
สรุปว่าแรงเงาปีหน้าได้ดูไหมได้ดูปีหน้าเลยไหม
ได้ดูปีถ่ายปีหน้าแต่ว่าถ้าเรื่อง on air ต้องถามช่องวันครับ
ได้ดูเมื่อไหร่ยัง ไม่รู้ อ่า
ใช่ครับ
โอเค